กลับมาพบกับรายการเจี๋ยโชว์เคสกันต่อค่ะ ในเบรกนี้ขออัปเดตเทรนด์แฟชั่นเจี๋ยกันหน่อย ไปดูกันเลยค่ะ แล้วครั้งหน้ารายการเจี๋ยโชว์เคสจะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้กับน้องๆอีกนั้น ต้องติดตามทางรายการเจี๋ยโชว์เคสค่ะ